หน้าหลัก คอยสปริงนะครับ สายยางที่เลือกใช้ก็จะเป็นยางสามสิบเจ็ดนิ้วนะครับ ได้ความหล่อกำลังดีครับ ก็ชุดแต่ง ครบเครื่องครับสำหรับ จิ๊ป ล้อโต cj5 เป็นตัวนี้เป็นตัวสั้นนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งก็จะมี ในสไตล์ของ NK สี่คูณสี่ อยู่แล้วนะครับ ว่าจะเป็นวิน หรือจะเป็น กันชนหน้าพันเชือกนะครับ ส่วนเบาะด้านในก็ จะเป็นเบาะ ในสไตล์เบาะ รถสปอร์ตนะครับ สวยงามลงตัวเลยทีเดียวครับ roll bar ก็เป็น roll bar พันเชือกนะครับ ขนาดโตก็ประมาณสามนิ้ว พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยก้านยกนะครับ เนี่ยเกียร์พาโดสามก้านนะครับ low high four ขับสองนะครับ บันไดข้างก็ยังเป็นในสไตล์ของเรานะครับ ลิฟแจ็ค ขวานนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งใน อุปกรณ์ตกแต่งก็คือในสไตล์รถจิ๊ปอยู่แล้วนะครับ ส่วนยางอะไหล่ที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นยางอะไหล่ที่ สวิงออกได้นะครับ เปิดฝาท้ายได้นะครับ แล้วก็สวิงยางอะไหล่ออกมา เปิดฝาท้ายได้ เสริมด้วยเบาะหลังนะครับ เบาะหลังก็สามารถพับเก็บได้นะฮะ หล่อลงตัวเลยทีเดียวครับสำหรับเจ้าจิ๊ป cj5 ตัวสั้นนะครับ ส่วนอีกลำหนึ่งก็เป็นงาน standard นะฮะ จริงหน้ากบ ก็จะเป็น นี่ตัวสั้นเหมือนกันตัวเดียวกัน นะครับแต่ตัวนี้ up size ยางแล้วแล้วก็ วางเครื่องวางเกียร์ใหม่นะครับทำใหม่ทั้งคันนะครับ โป่งล้อนี่ก็สวยงามเลยทีเดียวครับ เป็นโป่งล้อขนาดใหญ่โตขึ้นมานะครับ สวยงามครับ ขนาดยางที่เราเห็นก็เป็นยางสามสิบเจ็ดนิ้วนะฮะ อุปกรณ์แต่งรถจิ๊ปก็จะมี แล้วแต่ความชื่นชอบนะครับ ในสไตล์รถจิ๊ปนี่แหมไม่มีข้อจำกัดอยู่แล้วฮะ <laughs> อันไหนที่เราว่าชอบหรือสวยแล้วก็ดูเข้ากับ อารมณ์ของรถจิ๊ปแล้วก็แหมต้องจัดอยู่แล้วฮะ เสานี้ก็เป็นเสา โคนสปริงแท้นะครับ ตัวนี้ มาทั้งชุด เดี๋ยวนี้ก็ซื้อขายกันอยู่ในราวประมาณ แปดเก้าพันถึงหมื่นกว่าบาทนะครับแล้วแต่สภาพ ลำนี้ก็จะไปอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ของเสี่ยใหญ่ใจดีทาง สมุทรปราการครับ สวยงามลงตัวเลยทีเดียวครับสำหรับเจ้าจิ๊ป cj ห้า ช่วงสั้นนะครับตัวนี้ คานหน้าหลัง วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับคอยสปริงหน้าหลังนะครับ ถือว่า จบ ลำนี้ วิ่งกันอยู่ประมาณร้อยกว่าๆนะครับวิ่งเนียนมากครับลำนี้ ขับนิ่มขับนิ่งครับ กริป <laughs> อ่า roll bar ในสไตล์ NK สี่คูณสี่อยู่แล้วนะมา กดรูร้าวฮะ จริงๆที่เราเห็นในกล้องนะครับอาจจะดูสูงไปนะครับแต่ตัวจริงๆแล้วไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับไม่ได้โยงนะครับ ดูกำลังพอเหมาะเลยทีเดียวฮะ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานแล้วก็มาใช้บริการกับทางร้านนะครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ ของเราก็จะมีในเรื่องราวของงานแต่งรถสไตล์ออฟโรด สี่คูณสี่ สี่คูณสอง วางคาน อัพช่วงล่าง รถใหม่รถเก่านะครับก็จะมี หลายรูปแบบนะครับลองโทรสอบถามกันดูนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตาม ทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะครับขอบคุณมากๆครับ
From the streets of our town, follow into beautiful places. Everyone is not around. I wish it could happen to me.